ด่วน การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ชี้แจง การชำระค่าไฟฟ้าเดือนเมษายน 63 ผู้ใช้ไฟฟ้าครัวเรือนขนาดมิเตอร์ไม่เกิน 5 แอมป์ประเภท 1.1.1 ไม่ต้องชำระ ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อ 21 เมษายน 63 ให้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคช่วยเหลือค่าไฟฟ้า ให้แก่ผู้ใช้ไฟฟ้าประเภทบ้านอยู่อาศัยที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 เพื่อให้เป็นไปตามมติครม.ดังกล่าว การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคขอแจ้งแนวทางการชำระค่าไฟฟ้าเดือนเมษายนดังนี้ครับ 1. ผู้ใช้ไฟฟ้าบ้านอยู่อาศัยที่ติดตั้งมิเตอร์ไม่เกิน 5 แอมป์ประเภท 1.1.1 ไม่ต้องชำระค่าไฟฟ้าตามใบแจ้งค่าไฟฟ้าเดือนเมษายน 63 นะครับ มาดูข้อ 2 นะครับ ผู้ใช้ไฟฟ้าครัวเรือนขนาดมิเตอร์เกิน 5 แอมป์ประเภท 1.1.2 ไปชำระวันที่ 30 เมษายนเป็นต้นไป ก่อนวันที่ 30 อย่าเพิ่งไปนะครับ มีรายละเอียดครับ ผู้ใช้ไฟฟ้าบ้านอยู่อาศัยที่ติดตั้งมิเตอร์เกิน 5 แอมป์ประเภท 1.1.2 ที่ได้รับใบแจ้งค่าไฟฟ้าเดือนเมษายน 63 แล้ว การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจะทำการปรับปรุงค่าไฟฟ้าตามมติคณะรัฐมนตรี โดยจะสามารถชำระค่าไฟฟ้าได้ตั้งแต่วันที่ 30 เมษายน 63 เป็นต้นไป ทั้งนี้หากผู้ใช้ไฟฟ้า กลุ่มดังกล่าวได้ชำระค่าไฟฟ้าไปแล้ว การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจะดำเนินคืนค่าไฟฟ้า ให้ภายหลัง รายละเอียดสามารถสอบถามเพิ่มเติม ได้ที่หมายเลข 025909556 หรือ 025909557 กองสื่อสาร องค์กรนะครับ หรือสายด่วนการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค 1129 ครับ สวัสดีครับ